โมดูลการลาครับ ก็จะอยู่ในบริหารงานบุคคลเหมือนกัน เลือกบริหารงานบุคคล คลิกการลา โมดูลการลาจะเป็นการขออนุญาตลาป่วย ลากิจ หรือลาคลอด อันดับแรกครับ ตั้งค่าระบบ กำหนดปีงบประมาณ เพิ่มปีงบประมาณ เลือกปีปัจจุบัน ตอบใช่ คลิกตกลง สามารถลบและแก้ไขได้ เมนูตั้งค่าต่อไปครับ คือกำหนดเจ้าหน้าที่ เพิ่มเจ้าหน้าที่ ในที่นี้ใช้เป็นสมศรีทดสอบสองครับ ตอบใช่ คลิกตกลง สามารถเพิ่มเจ้าหน้าที่ได้มากกว่าหนึ่งคนนะครับ เมนูตั้งค่าต่อไปคือการตั้งค่ากำหนดผู้อนุมัติ เช่น ท่านผู้อำนวยการ ผู้อนุมัติคือ ผู้อำนวยการ คลิกผู้อนุมัติ คุณครูสมศรีทดสอบสอง ผู้อนุมัติ ผู้อำนวยการ คลิกครับ เลือก เมื่อเลือกผู้อนุมัติครบแล้วให้คลิก สามารถทำการเปลี่ยนผู้อนุมัติได้นะครับ คลิกแก้ไข เลือก การเพิ่มผู้อนุมัติ เมื่อเราขออนุญาตลา คำขอของเราจะไปรอความเห็นชอบของผู้อนุมัติ ตั้งค่าเมนูสุดท้ายครับ วันลาสะสม ให้ใส่วันลาสะสม ช่องแรก ให้ใส่วันลาพักผ่อนสะสมครับ อีกช่องหนึ่งวันลาวันลาพักผ่อนประจำปีครับ สมมติปีหนึ่งลาได้สิบห้าวัน ทำการบันทึก โปรแกรมจะคำนวณวันลาที่เราสามารถลาได้ด้านหลัง เมนูถัดไปครับ การขออนุญาตลา เมนูแรก บันทึกขออนุญาตลา ในเมนูนี้จะเป็นการขออนุญาตลาป่วย ลากิจ ลาคลอด หรือลาพักผ่อน ในกรณีโรงเรียนจะไม่มีการขออนุญาตลาพักผ่อนนะครับ ก็จะเป็นเช่นลาป่วย ขออนุญาตลาป่วย เขียนที่ในที่นี้ผมใช้เป็นบ้านเลขที่แล้วกันการลาครับลาป่วย เนื่องจากจะขอลาตั้งแต่วันที่ สอง กันยาถึงวันที่ สอง กันยากำหนดเวลา หนึ่ง วันครับ ให้ใส่การลาครั้งสุดท้าย สมมติผมลาครั้งสุดท้ายเมื่อวันที่ สิบ สิงหาคม จำนวน หนึ่ง วัน ระหว่างลาสามารถติดต่อได้ที่ ที่เดียวกันเลยครับ ที่เขียน ติดต่อได้ที่บ้านเลยครับ ติดต่อเบอร์โทรศัพท์ คลิกตกลง ถ้าระบบยังไม่ได้รับการอนุมัติจากผู้อนุมัติจะสามารถทำการลบได้ ทีนี้เราจะมาดูฝั่งของผู้อนุมัติกัน ตอนนี้หน้าจอที่เราเข้ามาจะเป็น Account ของท่านผู้อำนวยการหรือผู้อนุมัติในการขออนุญาตลา ผู้อนุมัติก็จะเข้ามาที่การลา เลือกเมนูขออนุญาตลา ผู้บังคับบัญชาอนุมัติ คลิก จะมีรายการลาของวันที่สองของคุณครูสมศรีทดสอบสอง ผู้อนุมัติก็ทำการติ๊กเครื่องหมายถูกในช่องอนุมัติ แล้วคลิกปุ่มอนุมัติ ผู้อนุมัติสามารถคลิกดูรายละเอียดได้ กลับมาที่ฝั่งของผู้ขออนุญาตลาครับ เมื่อรายการลาได้รับการอนุมัติก็จะขึ้นลักษณะนี้ครับ มีคำสั่งอนุมัติและไม่สามารถทำการลบหรือแก้ไขได้ เมนูถัดไปครับ การขอยกเลิกวันลา เมื่อผู้อนุมัติ อนุมัติวันลาให้เราแล้ว การขอยกเลิกจะต้องมาขอยกเลิกที่เมนูขอยกเลิกวันลา คลิกขอยกเลิกวันลา เขียนเรื่องขอยกเลิกวันลา ลาป่วยเมื่อวันที่สองรวมเป็นหนึ่งวันนั้น เนื่องด้วย อาการดีขึ้นแล้ว จึงขอยกเลิกวันลาวันที่สองจำนวนหนึ่งวัน คลิกตกลง ตอนนี้ยังสามารถลบและแก้ไขได้ เช่นกันครับ ทำเรื่องยกเลิกวันลาก็ต้องมีผู้อนุมัติ กลับไปฝั่งผู้อนุมัติครับ เมื่อเข้ามาในระบบ จะมีการแจ้งเตือนขึ้นมาว่า มีผู้ขออนุมัติยกเลิกวันลาให้สามารถคลิกเข้าไปได้เลยครับ ให้คลิก ปุ่มบันทึกด้านหลังที่เป็นรูปดินสอ ทำการคลิกปุ่มอนุมัติ คลิกลงนาม ทำการคลิกปุ่มอนุมัติ คลิกลงนาม เท่านี้ครับ การขอยกเลิกวันลาก็จะเป็นการเสร็จสมบูรณ์ กลับมาที่ Account ของผู้ขออนุญาตลา เมนูสุดท้ายครับ ก็คือเมนูรายงาน ขออนุญาตลาวันนี้ ขออนุญาตลาทั้งหมด จะมีขึ้นมาครับ ขออนุญาตลบ ขอยกเลิกวันลาทั้งหมด ก็จะมีรายการขึ้นมาว่ามีการขออนุญาตยกเลิกวันลาแล้วได้รับการอนุมัติ ก็จะมีรายการขอยกเลิกวันลาขึ้นมาแสดงด้านหลังว่า ขออนุมัติแล้ว สองเมนูสุดท้ายครับ เป็นสถิติการลาป่วย ลากิจหรือลาคลอด